มาดูสถานการณ์ทางภาคใต้กันบ้างนะคะผู้บัญชาการทหารบกค่ะก็สั่งให้หน่วยงานความมั่นคงนั้นเร่งสร้างความเข้าใจกับมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับมาตรการในการเฝ้าระวังขณะที่จังหวัดสงขลาเองนะคะก็คุมเข้มบริเวณเจ็ดอำเภอด้วยกันนะคะหลังจากที่คนร้ายค่ะลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองครูที่อำเภอเทพาทำให้บาดเจ็บหนึ่งนายค่ะโดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม นะคะตรวจที่เกิดเหตุหลังจากที่คนร้ายค่ะลอบวางระเบิดชนิดแสวงเครื่องบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านป่ากอหมู่ที่ห้าตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาก็ทำให้ชุดตำรวจชุดคุ้มครองครูบาดเจ็บหนึ่งนายคือร้อยตำรวจโทกสินขนปราบรถยนต์ตำรวจได้รับความเสียหายหนึ่งคันโดยหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็สั่งเพิ่มความเข้มงวดดูแลความปลอดภัยจุดเสี่ยงในพื้นที่เจ็ดอำเภอรวมไปถึงพื้นที่เศรษฐกิจในอำเภอหาดใหญ่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอสะเดาด้วย ทางด้านพันเอกบรรพตพูลเพียรค่ะโฆษกกอรมนก็เปิดเผยนะคะว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการกองทัพบกก็สั่งการในที่ประชุมให้ติดตามสถานการณ์ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกให้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าค่ะติดตามความก้าวหน้าแผนงานในพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ใช้การได้ในทุกจุดขณะเดียวกันค่ะก็ให้เดินหน้าสร้างความเข้าใจในสถานศึกษาและการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุ่งยางแดงโมเดลหลังจากที่ผ่านมานะคะได้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะ